ตอนที่หนึ่งร้อยสอง หมาป่าพายุอสูรสลาตันบันสามสิบหกลูกโซ่ เฮ้ย ยา เออฮะ อะ อะ อะ
ได้ยังไงกันคราวก่อนหัวหน้ากับถังซานต่อสู้กันอย่างดุเดือดตั้งนานครั้งนี้กระบวนท่าเดียวก็แพ้แล้วเหรอ
สมควรถ้าคราวก่อนล้มถังซานได้สำเร็จวันนี้ก็คงไม่ ทักษะประสานเหมือนกันแต่เสี่ยวซานมีสหายหกคนพร้อมสนับสนุนสุดกำลัง แต่เซี่ยวเทียนกลับมีแค่สามคน นี่คือความห่างชั้นการรวมพลังวิญญาณทำให้เสี่ยวซานถือไพ่ที่เหนือกว่า
ไม่ใช่แค่นั้น ความผิดพลาดของเฟิงเซี่ยวเทียนคือใช้หมาป่าอสูรพายุสลาตันบานสามสิบหกลูกโซ่อีก
นี่คือท่าไม้ตายแข็งแกร่งของเขาครั้งก่อนสร้างความกดดันให้เสี่ยวซานมาก ทำไมไม่ควรใช้อีกล่ะครับ
ก็เพราะประสบการณ์ครั้งก่อนเซียวซานได้ศึกษากระบวนท่านี้อย่างละเอียดลึกซึ้งสุดท้ายพบว่าหมาป่าอสูรพายุสลาตันและค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนมีจุดอ่อนที่เหมือนกันนั่นก็คือแค่ขัดขวางการแสดงทักษะในตอนเริ่มต้นได้มันก็แสดงอานุภาพไม่ได้แล้วมีเพียงการทำต่อเนื่องเพิ่มพลังต่อไปไม่หยุดถึงจะเป็นจุดที่น่ากลัวของทักษะนี้
เพราะแบบนี้เสี่ยวซานเลยเคว้งค้อนออกไปอย่างแม่นยำ ตอนที่เฟิงเซี่ยวเทียนเพิ่มความเร็วพอดีกับพลังของเซี่ยวเทียนยังไม่ถึงขีดสุดในการแสดงอานุภาพ
จากทักษะดวงตาและฝีมือที่โดดเด่นของเสี่ยวซานคงคำนวณขอบเขตท่าของเสี่ยวเทียนได้อย่างแม่นยำตั้งแต่แรก ถึงเล็งไปที่ปีกไม่ใช่ที่หน้าอกเลยรักษาชีวิตของเสี่ยวเทียนได้ แต่ว่า สถานการณ์ของเสี่ยวซานจะอันตรายขึ้น ยิ่งค้อนห้าวเทียนแสดงความสามารถเท่าไหร่ใจอาฆาตสำนักวิญญาณยุทธยิ่งแน่วแน่
นี่
ตัวค้อนใหญ่กว่าตัวเสี่ยวซาน กลับถูกควบคุมไว้ได้
ฟ้าเปลี่ยนสีแล้ว
ดูเหมือนพี่ซาน จะรวมร่างกับค้อนเฮาเทียนเลย
ฮะ กายแท้วิญญาณอาวุธ
อ๋อ
ไม่ เป็นไปไม่ได้ เขาแค่ระดับสี่สิบสามจะใช้กายแท้วิญญาณอาวุธระดับเจ็ดสิบขึ้นไปได้ยังไง
ข้าสอนทักษะประสานเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งให้พวกเขา ถึงจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าทักษะประสานวิญญาณยุทธ แต่กลับสามารถเชื่อมต่อการรวมพลังของทุกๆคนระเบิดปะทุได้ พลังวิญญาณของเสี่ยวซานในตอนนี้คือผลลัพธ์หลังเพิ่มพลังวิญญาณของเจ็ดคน
บวกกับระดับของหอแก้วเจ็ดสมบัติเพิ่มขึ้น พลังวิญญาณของเสี่ยวซานจึงสูงขึ้นระดับเจ็ดสิบได้
นี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเสี่ยวซานถึงก้าวข้ามความต่างพลังวิญญาณระดับสามสิบและใช้กายแท้วิญญาณอาวุธได้
ทักษะวิญญาณที่เจ็ดของวิญญาจารย์สัตว์เป็นกายแท้วิญญาณยุทธแปลงร่างเป็นวิญญาณยุทธร่างเดิมของตัวเอง มีพลังมหาศาล ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นหลายเท่า
ทักษะที่เจ็ดของวิญญาจารย์อาวุธคือกายแท้วิญญาณอาวุธ เอาตัวเองแปลงเป็นจิตวิญญาณของวิญญาณยุทธอาวุธ ทำให้อานุภาพแข็งแกร่งมากถึงที่สุด ถ้าตัววิญญาณยุทธอาวุธเข้มแข็งมาก อานุภาพพลังกายแท้วิญญาณอาวุธ ย่อมน่ากลัวกว่ากายแท้ของวิญญาณยุทธ
พวกเขายังไม่ยอมแพ้
พวกเขาควรฆ่าให้เด็กๆเคารพเลื่อมใส
สงบแล้ว นิ่งไหม
ขอนเฮาเทียน วายุสะบั้นปั่นป่วน
ชนะคู่ต่อสู้แล้วหรือว่าเสี่ยวซานอยากแสดงค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนอีกหรือว่าทั้งสนามจะถูกทุบทิ้งไม่เหลือซากแน่
อานุภาพที่น่าทึ่งนี่หรือว่าจะเป็น
วิญญาณยุทธอาวุธอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินค้อนเฮาเทียน
หยุด
ท่านพ่อ
เก็บพลัง คืนวิญญาณ
ไม่ เขาจะไปอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน คงเป็นอาจารย์สินะ นี่คือกายแท้วิญญาณอาวุธ ไม่ใช่แค่พลังวิญญาณพละกำลังเขารู้สึกราวกับจิตวิญญาณตัวเอง ได้รวมเป็นหนึ่งกับค้อนเฮ้าเทียน เป็นการใช้กายแท้วิญญาณอาวุธที่แท้จริงสินะ อย่า อันตรายมาก หากอาจารย์ไม่เตือนได้ทันเวลาแล้วก็ข้าจะเสียการควบคุมจนโดนสูบวิญญาณหมดสิ้นไปแล้ว
ข้าขอประกาศผู้ชนะสนามนี้ก็คือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
เจ็บใจมากแค้น
การประลองรอบตัดสินระหว่างทีมโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธและทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จัดขึ้นวันพรุ่งนี้
ท่านอาจารย์ขอบคุณครับ
นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะใช้กายแท้วิญญาณอาวุธค้อนห้าวเทียนได้ สมเป็นวิญญาณยุทธอาวุธอันดับหนึ่งของแผ่นดิน เป็นความผิดของข้าเอง วันนี้พวกเด็กๆเสียพลังไปมาก กลับไปพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ ค่อยตัดสินใจอีกที
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
เฮ้ย
แม้ทุกคนดูเหมือนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่เสียพลังวิญญาณไปมากโดยเฉพาะเสี่ยวซาน ใช้กายแท้วิญญาณอาวุธเกรงว่าวิญญาณร่างกายคงโดนสูบจนหมด
เสี่ยวซาน รอบตัดสินพรุ่งนี้พลังเจ้าจะฟื้นฟูได้เต็มที่หรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงข้ามียาบำรุงกำลังฟื้นพลังวิญญาณได้ไม่มีปัญหา
แผนเปลี่ยนแปลงไม่ทันการ ข้าคำนวณพลาดเอง ท่านอาจารย์ใหญ่เราชนะโรงเรียนวายุเทพสนามนี้พูดได้ว่าชนะได้อย่างสมบูรณ์
นั่นสิ ก่อนประลองอาจารย์ใหญ่ให้ความรู้ทักษะประสานเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง กำชับให้เสี่ยวซานนำทัพโจมตีศัตรูด้วยความว่องไว กลยุทธ์นี้ทำได้ดีไม่ใช่เหรอครับ
ถ้ารู้ว่าเสี่ยวซานใช้กายแท้วิญญาณอาวุธตั้งแต่แรก วันนี้คงไม่วางแผนไปแบบนั้นหรอก กายแท้อาวุธของค้อนเห้าเทียน ปะทะโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธ ข้ามีความมั่นใจเจ็ดส่วน แต่ตอนนี้เปิดเผยเร็วเกินไปคงไม่ได้แล้ว
หรือว่าเขาจะทำลายทักษะประสานเจ็ดตำแหน่งได้ในคืนเดียว
ฮะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่แค่นั้น คู่ต่อสู้พวกเจ้าพรุ่งนี้มีสำนักวิญญาณยุทธเป็นกำลังเสริม สำนักนี้มีผู้แข็งแกร่งมากราชทินานามพรหมยุทธ์หลายคน ย่อมคิดแผนรับมือได้
ที่ข้าพูดเมื่อกี้พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่
เข้าใจพะยะค่ะ
เข้าใจพะยะค่ะ
องค์
องค์สังฆราช
องค์สังฆราช
สังฆราช ถ้าพรุ่งนี้ถังซานใช้กายแท้วิญญาณอาวุธอีกครั้ง ไม่ตายก็ต้องเจ็บ ไม่ต้องกังวล สนใจเพียงทักษะประสานเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง ทำตามที่ข้าบอกไปเมื่อกี้จัดการพวกมันซะใช้ศักยภาพแท้จริงในการต่อสู้ พวกนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเจ้าอยู่แล้ว
พะยะค่ะ พวกเจ้าคงรู้ว่าการประลองครั้งนี้มีความหมายยังไง ไม่ใช่แค่สร้างโอกาสสร้างชื่อเสียงเท่านั้นแต่พวกเจ้ายังได้ครอบครองกระดูกวิญญาณทั้งสามชิ้น มีตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติและวิญญาจารย์ระดับสูงมากมายคอยดูอยู่ โรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธจะพลาดไม่ได้
และอีกอย่างเสี่ยวซานใช้กายแท้วิญญาณอาวุธไม่ได้ชั่วคราวไม่งั้นเขาต้องบาดเจ็บหนักอย่างไม่คาดคิดซึ่งอาจกระทบกับอนาคตของเขาได้
อ๋อ กายแท้วิญญาณอาวุธกับกายแท้วิญญาณยุทธมีความยอดเยี่ยมเหมือนกัน แม้กระทั่งการเพิ่มความแข็งแกร่งจุดที่น่ากลัวของกายแท้วิญญาณยุทธคือให้ผู้ใช้ใช้พลังจิตวิญญาณตัวเองรวมเป็นหนึ่งกับวิญญาณยุทธอาวุธต้องสูญเสียพลังของจิตวิญญาณพลังของจิตวิญญาณ
พลังของจิตวิญญาณ
ไม่เหมือนพลังวิญญาณพลังจิตวิญญาณมาจากวิญญาจารย์สร้างขึ้นเอง จากศักยภาพเสี่ยวซานในตอนนี้จิตวิญญาณไม่มั่นคงมากพอ ถ้าใช้ต่อไป จิตวิญญาณจะสาหัส ขั้นเบาความทรงจำถดถอยสติไม่เต็ม ขั้นหนัก เสียสติปัญญาทันที
นี่คือรางวัลของพวกเจ้า แล้วก็ เป็นความกดดันของพวกเจ้าด้วยถ้าหากแพ้แล้วก็ข้าจะเอาพวกเจ้าไปทิ้งที่เขาวงกตหุบเขาใหญ่เพื่อฝึกสามปีที่ผีสิงอย่างเขาวงกตในหุบเขานั่น คงมีแต่ผีที่รอดมาได้การประลองครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด อืม
เอาล่ะ พวกเจ้าออกไปเถอะ
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
องค์สังฆราช กังวลเหรือพะยะค่ะ แม้เจ้าพวกนั้นจะได้เปรียบในวันนี้แต่ความเป็นจริงตาช่างชัยชนะยังคงเอียงมาฝั่งเรานะพะยะค่ะ
ที่ข้ากังวลไม่ใช่พวกสื่อไหลเคอร์เลยแม้พวกเขามีพรสวรรค์แต่ยังไงก็อายุยังน้อยศักยภาพของตัวเองยังปล่อยไม่ได้เต็มที่นอกจากถังซาน คนอื่นก็ไม่ต้องกังวล แต่กับอาจารย์ใหญ่ข้ารู้จักเขามาหลายปีความฉลาดรอบรู้ของเขาน้อยมากที่จะเคยเจอ พิสูจน์ได้จากทักษะประสานเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งวิญญาณยุทธต่างสาย ข้าเอง ยังไม่มีทางทำได้รอบคอบแบบนั้นเลย
พระองค์กังวลว่าพรุ่งนี้ก็จะวางแผนพิเศษมาใช้เพิ่มอย่างนั้นหรือพะยะค่ะ
สู้ให้ข้าไปฆ่าเขาซะ ต่อให้มีพรหมยุทธ์อสรพิษนั่งเฝ้าข้ามีโอกาสแปดส่วนในการฆ่าทีเดียว ท่านอาจารย์พรุ่งนี้เราจะทำยังไงดีครับ ต่อให้เรารักษาสภาพต่อสู้ได้ดีแต่ว่าพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้สูงกว่าเรามากมีทักษะประสานวิญญาณยุทธอีกจะชนะพวกเขาเห็นทีคงยากแล้วความลำบากไม่ได้หมายถึงความแน่นอนตอนนี้พวกเจ้าฝึกซ้อมเถอะ ข้าจะคิดกลยุทธ์พรุ่งนี้ให้ถี่ถ้วน
ง่าย ถ้าเจ้ามั่นใจเช่นนั้น ถังซานคงไม่รอดมาถึงที่นี่ เจ้าลืมแล้วเหรอว่าตอนนั้นอาจารย์สอนว่ายังไงราชสีห์ตะครุบกระต่ายต้องทุ่มเทเช่นกัน ดูถูกศัตรู คือสิ่งต้องห้ามของทหาร
พะยะค่ะองค์สังฆราช
ถ้าผู้อาวุโสตายในเมืองวิญญาณยุทธได้ง่ายๆสำนักวิญญาณยุทธจะเอาหน้าไปไว้ไหนอีกอย่างเขาเกิดในตระกูลราชามังกรสายฟ้า พวกเจ้าจำไว้ ต่อไปนี้ถ้าข้าไม่ได้สั่งใครหน้าไหนก็ห้ามลงมือกับเขา
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
ดึกแล้ว พวกเจ้าออกไปเถอะ
อืม
เสี่ยวกัง เจ้ายังทำให้ข้าทึ่งไม่เปลี่ยน หรือว่าตอนนั้น เป็นอาจารย์ที่แยกพวกเราจากกันจริงๆ ที่ข้าทำได้ คือปกป้องให้เจ้าปลอดภัย ส่วนคนอื่น ข้าดูแลมากขนาดนั้นไม่ได้